You are on the red team.
เตรียมตัวให้พร้อมศัตรูจะปรากฏตัวในอีก5วินาที สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
จงเปิดใจ ยิง ไฟบอล พลังจะไม่แข็งแกร่ง หากไม่มีจิตนำพา
First blood!
ยิง ไฟบอล หนังสือเป็นเหมือนดัง
An enemy has been defeated!
เคล็ดลับความสำเร็จล้วนอยู่ในม้วนกระดาษทั้งสิ้น
ระวังพุ่มไม้ด้วย
ไฟบอล
ระวังพุ่มไม้ด้วย ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
Dragon and Slayer have appeared.
An enemy has been defeated.
คำสั่งอยู่เหนือความวุ่นวาย
An enemy has been defeated.
ฟิกเกอร์
An ally has been defeated.
เอาให้สิ้นซาก
เสียดาย
Dragon has been defeated.
อู้ตกใจนึกว่า ลืมออกของลง
ไฟบอล จงเปิดใจ
Slayer has been defeated.
ไฟบอล เพลิงบรณะ
An enemy has been defeated.
โอ้จังหวะเมื่อกี้เท่มาก
Nice assist.
เคซีส่งกลับบ่อได้เท่มาก
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
หนังสือเป็นเหมือนดังเพื่อนแท้ ตาบอดไปซะ
ถอย
เอาให้สิ้นซาก
Ultimate!
เคล็ดลับความสำเร็จล้วนอยู่ในม้วนกระดาษทั้งสิ้น
Your team has destroyed a tower.
ตาบอดไปซะ ยิง เอาไปเลย
เจ็บอ่ะ
จงเปิดใจ
Your team has destroyed a tower.
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ยิง
Nice assist.
An enemy has been defeated.
อะไรกันครับเนี่ย เลือกเลยครับจะเอาตัวไหนเลือกเลย
Nice assisting.
ไฟบอล พลังจะไม่แข็งแกร่ง หากไม่มีจิตนำพา
Dragon has been defeated.
Your team has destroyed a tower. An enemy has been defeated.
ตาบอดไปซะ ไฟบอล
โอ้ยเจ็บ
เคล็ดลับความสุขล้วนอยู่ในม้วนกระดาษ
You have defeated an enemy. Your team has destroyed a tower.
Slayer has been defeated.
ใช้พลังที่ มีเพื่อวันที่ดีกว่า
Your team has destroyed a tower.
แต่เทลก็ยังรวยอยู่นะเนี่ย
Bloodbath.
Dragon and Slayer
4,000 ฟองเลยเหรอโหแพงชะมัด
ยิง
คนจนมีสิทธิ์ไหมคะ คนจนมีสิทธิ์ไหมคะ
ฉันขอ buff นะ ขอบคุณ ระวัง Dark Slayer ให้ที
เพลิงมรณะ
Your team has destroyed a tower.
ฉันขอ buff นะ ขอบคุณ
ตาบอดไปซะ
Dark Slayer has been defeated.
ใช้พลังที่มีเพื่อวันที่ดีกว่า
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
เผาไปเลย
โจมตี
ยิงพลังจะไม่แข็งแกร่งหากไม่มีจิตนำพาตาบอดไปซะ หนังสือเป็นเหมือนดังเพื่อนแท้ ดาวกระจาย ยิง ไปกิน จงเติบ
Holy Dragon has been defeated.
รวมตัว
Ultimate.
เอาไปเลย
โจมตี Dark Slayer รวมตัว
ไฟบอล
รวมตัว
Dark Slayer has been defeated.
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
พลังจะไม่แข็งแกร่งหากไม่มีจิตนำพา
กำลังไป
ยิง
Dominating. Shut down.
เจ็บชิบปุ่งเลย
Your team has destroyed a tower.
เจ็บชิบปุ่งเลย
An ally has been defeated.
อ้า ติมีตด โอ้โอ้
Legendary.
โอ้
Shut down.
ไอตีมีแรงจริงด้วยอ่ะ
Ally has been defeated.
ป้อมเลน กลางของเราถูกโจมตี
Your team has destroyed a tower.
โอ้ย
เลนกลางของเราถูกโจมตี
Ultimate.
โอ้
Your tower has been destroyed.
ย หนูโขกไอ้ตรงที่มันเป็นแบบ ขาเก้าอี้3 รอบแล้ววันเนี้ย
เอาให้สิ้นซาก
Shut down. An enemy has been defeated. An enemy has been defeated.
Nice assist.
Double kill.
หนังสือเป็นเหมือนดังเพื่อนแท้
Ultimate.
ป้อมศัตรูแตกหมดแล้ว super creep จะถูกปล่อยมายังเลน
Your team has destroyed a tower.
กลาง
เคซี่ช็อตเมื่อกี้เท่มาก
ตัวนี้ป่วนสุด ๆ
Victory!